โอเคค่ะ ทีนี้ครูปอยจะลองเข้าห้องเรียนด้วยรหัสให้ดูนะคะ กดบวกข้างล่างค่ะ เข้าร่วมชั้นเรียน ครูปอยก็จะเข้าวิชาสังคมให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนดูเนาะ อ่ะ ใส่รหัสเข้าไปเลย ก๊อปเอาก็ได้นะลูก อันนี้ครูปอยอัดคลิปด้วยก็เลยจะพิมพ์เอานะคะ อ่า H สอง อ่า หก K U G นะคะ ถ้าเราใส่ถูกต้องแล้วมันจะกดเข้าร่วมได้ กดเข้าร่วมเลย รอสักครู่นะคะ อ่า นี่เข้ามาที่สังคมแล้วนะคะ ครูปอยเคยบอกไปแล้วเนาะ stream คือการพูดคุยกันที่หน้าชั้นเรียนเนาะค่ะ เนาะนักเรียน แล้วก็เมนูของงานชั้นเรียน อันนี้สำคัญนะคะ ผู้คนก็คือสมาชิกนะคะ ในห้องเรานะคะ อ่า มีคุณครูหนึ่งคน บางห้องก็อาจจะมีคุณครูสองคนเนาะ งานของชั้นเรียน ยังไม่มีงานที่มอบหมาย อ่า เดี๋ยวรอดูนะคะ ในเค อ่า มานี่นะคะ เราก็จะเห็นว่าทำไมคะ อันนี้วิชาสังคมนะคะ ครูปอจะเก็บคะแนนเป็นแบบทดสอบนะคะ มีเนื้อหา นักเรียนก็กดเข้ามาดู นี่ครูปอยก็จะบอกว่ามีหัวข้อดังต่อไปนี้ มีหัวข้อให้นักเรียนกดนะคะ ใครที่ไม่เรียนผ่านมีตหนูก็ หนูก็เข้าตรงนี้นะคะ ดูตามคลิปที่ครูปอยบอกนะคะ อ่า ดูคลิปเสร็จปุ๊บทำแบบทดสอบค่ะ การทำแบบทดสอบทำยังไง เดี๋ยวครูปอยจะทำให้ดูนะคะ แบบทดสอบที่หนึ่งครูปอยลองทำไปแล้ว อ่า แบบทดสอบที่สอง อ่า เห็นไฟล์แนบไหมคะ ลิงก์ที่ครูปอยแนบมา หนูกดเข้าไป เห็นไหมนักเรียนเห็นคำว่างานของคุณไหม ตรงนี้สำคัญนะคะ แต่เดี๋ยวค่อย ค่อยเอามาใส่ ค่อยมาทำนะคะ เพราะว่าถ้าหนูไม่กดส่งให้ครูปอยเนี่ย ครูปอยก็จะไม่รู้ว่านักเรียนทำงานส่งแล้วนะคะ นักเรียนต้องมาที่แบบทดสอบก่อนตรงนี้ อ่า ต้องมี Google ไว้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง มีแอป Google ไว้สักหนึ่งอันนะคะ อ่ะ กดก่อน กดเปิด อ่ะ ครูปอยมีเว็บ อ่า มีแอป Google นะคะ รอโหลดแป๊บนึงนะคะ อ่า ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ นักเรียนก็พิมพ์ไป อ่า ครูปอยขออนุญาตพิมพ์แบบนี้ เพราะว่าถ้าเป็นชื่อนักเรียนเนี่ย มันจะผิดเนาะ อ่า ครูปอยจะตอบมั่วนะคะ นักเรียน อันนี้ตัวอย่างนะคะ แต่ถ้านักเรียนตอบเนี่ย นักเรียนจะตอบมั่วนะ อ่า โอเค นักเรียนต้องตอบให้ครบทุกข้อนะคะ เดี๋ยวข้อสอบไม่ประมวลผลนะ โอเค อ่ะ ส่งเสร็จปุ๊บสามารถดูคะแนนได้เนาะ นักเรียนทราบ โอเค อ่ะ เสร็จปุ๊บ หนูจะต้องเอาลิงก์อะค่ะ เอาลิงก์ข้อสอบแนบให้ครูปอย ทำอย่างนี้ค่ะ นักเรียนเห็นตรงนี้ไหม ข้างล่างนะคะ ขยายจอให้เต็มนะเวลาดูคลิป อ่า เห็นคัดลอก ยู อาร์ แอล ไหมคะ คัดลอก ยู อาร์ แอล อันนี้ นี่ อ่า หนูกด ครูปอยกดอีกสักรอบ อ่าคัดลอกไปแล้วแหละ แล้วทีนี้เราก็จะกลับไปที่ classroom กลับไปที่ classroom ของเรา โอเค นักเรียนเห็นงานของคุณไหมคะ อ่า เห็นไหม คลิกมันขึ้นมาเนี่ย คลิกมันขึ้นมา เสร็จปุ๊บเพิ่มไฟล์แนบ เพิ่มไฟล์แนบนะคะ ตรงนี้ แล้วเสร็จปุ๊บมาตรงคำว่าลิงก์ค่ะ เสร็จปุ๊บทำไม กดวาง เสร็จปุ๊บกดเพิ่มนะคะ เพิ่มยัง กำลังเพิ่มนะกำลังเพิ่มข้างล่างเขาบอกอ่าเพิ่มแล้วเห็นไหม เพิ่มแล้วกดส่ง เพราะการที่นักเรียนกดส่งระบบจะไปแจ้งเตือนครูว่านักเรียนได้ทำการทำแบบทดสอบนี้แล้วนะคะ อ่ากดส่งส่งงานแล้วนี่คือส่งแล้วนะคะ อ่ะทีนี้เราลองลองไปดูซิถ้าเรากดส่งงานแล้วมันจะเป็นยังไงหน้าจอนะคะ อ่ะย้อนกลับไปดูเห็นไหม ถ้าเราทำแบบทดสอบไปแล้วจากสีเขียวๆมันจะกลายเป็นสีเทาค่ะ เป็นการบ่งบอกว่าทำไมคะ เราทำงานส่งแล้วนะ เราทำไปแล้วนะคะ เหมือนแบบทดสอบที่หนึ่งเนี่ยครูปอยลองทำไปแล้วนะคะ ประมาณนี้มีข้อข้องใจถามตรงนี้ได้ นะคะ หรือถามในตรงนี้ก็ได้ เนี่ย ตรงนี้ก็ได้นะคะ ถามตรงในตัวแบบทดสอบตรงนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะแจ้งเตือนกับครูปอยเองนะคะ